เมื่อไมค์ ประสิทธิ์เบอร์ 6 ได้เข้าไปหาเสียงในหมู่บ้านเอื้ออาทรและเคหะ 10/1
ก็ได้พบเจอโมเมนต์ที่ทำให้ประทับใจจนหายเหนื่อยอีกแล้วค่ะ เนื่องจากอดีตสสไมค์ ประสิทธิ์ได้เคยมาช่วยเหลือปลดหนี้ให้กับชาวบ้านในชุมชนนี้หลายร้อยครัวเรือน หลายๆคนที่นี่ก็เลยจะจดจำสสไมค์ ประสิทธิ์ได้อย่างขึ้นใจ
และเราก็ได้ไปเจออีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ที่เคยเข้าร่วมโครงการปทุมปลดหนี้ของสสไมค์จนทำให้ครอบครัวเขาพ้นจากพันธนาการและกลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้ง
ผ่อนราคาแพงนะครับ เราก็มาช่วยดูแลให้ ตอนนี้ก็ผ่อนถูกลงนะครับสวัสดีครับฝากด้วยนะอ๋อนี่ไง พ่อไม่อยู่ไปทำงาน ตอนนี้เป็นไงมั่งธุรกิจหมอน ดีแล้วเนาะตอนนี้เราผ่อนบ้านอยู่เท่าไหร่ครับ ไม่เกิน 3,000 เนาะจากก่อนหน้านี้ก็ 5,000 กว่าบาทเนาะมีกี่หลัง3หลังอ้าวโอ้สบายกระเป๋าไปเยอะช่วงสงกรานต์ก็คือขับรถผ่านมานะแล้วตอนกลับเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ไปโบกแบบดักไว้
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
เราก็จำไม่ได้หรอกแต่ว่าพอมาคุยแล้วก็รู้สึกดีใจเนาะว่าทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยผ่อน
ใช่ค่ะ
5,000 กว่าบาทแล้วก็มีอยู่3หลังเนาะเพราะมีธุรกิจตอนนี้เหลือผ่อนเดือนละไม่ถึง 3,000 บาท3หลัง ก็เลยสบายกระเป๋าขึ้นสามารถเอาเงินเนี่ยไปลงทุนต่อยอดหมอนยางพาราต่อได้
ค่ะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเนาะผ่อนไม่ถึง 3,000อันนี้คือลูกทั้งสองคนเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
กิจต่อเนื่องด้วยใช่ไหมคะ
น้องน้องยัง เรียนอยู่ค่ะแต่หนูจะจบแล้วก็เลยมาช่วยที่บ้าน
จะจบแล้วโอเคก็จะได้ช่วยงานได้นี่เรียนที่ไหนนี่
มีกี่แบบคะหมอนที่เราทำ
คนธัญญาของ
ราชมงคลมทร ก็มีอะไรให้ช่วยก็ติดต่อกันมาได้ถ้าเกิดเราเข้าไปเป็นสสเหมือนเดิมแล้วก็ทำงานเต็มที่เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ เมื่อวานพ่อยังพูดถึงอยู่เลย
จริงไหม
<laughs> อยากเจอแต่พอดีวันนี้เขาไปลงของขายของ
<laughs>
ตอนนั้นที่มาลงพื้นที่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่บอกว่าได้โครงการประทุมปลดหนี้ทำให้มันสามารถฟื้นฟู
ใช่ใช่ใช่
ทำธุรกิจได้ต่อเนื่อง แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะธุรกิจช่วงนี้
ใช่ค่ะ ก็ดีขึ้นนะคะเพราะว่าลดค่าใช้จ่ายตรง
ดีเนาะแล้ว
ขายที่ไหนมั่งบอกดีกว่าเดี๋ยวคนจะได้ตามไปซื้อ
นั้นด้วย คนจะเป็นโรงงานค่ะลงโรงงานตามที่ต่างๆอย่างช่วงล่าสุดอะค่ะที่ผ่านมาก็มีไปลงที่งานมหกรรมดอกไม้ที่เชียงรายอะค่ะ
เป็น ไปพูดไปทุกที่เลย
แล้วก็ ใช่ใช่ไปทุกที่ของงานค่ะมีไปงานประจำปีในจันทบุรีงานรักเมืองจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ ขายดีไหมอ่ะ
งานดอกไฟเมืองเลยก็จะมีลูกค้าประจำที่ติดตามมาพ่อยังพูดถึงจริงๆ
พ่อพูดถึงอ๋อ
เขาอยากเจอแต่ว่าพอดีไม่มีมาอะไรว่างค่ะ
โอเคเดี๋ยวแวะเข้ามาใหม่เดี๋ยวโทรคุยแล้วนัดเข้ามาคุยใหม่เนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เออ
ปลื้มใจนั้นเนี่ยเรา
ขอบคุณ
รับด้วยความภูมิใจว่า
ค่ะ
เราได้ช่วยเหลือคืนลมหายใจให้กับครอบครัวหลายๆครอบครัวในหมู่บ้านนี้
ใช่ใช่ ค่ะใช่
เนาะแล้วมีอะไรให้ช่วยเหลือก็ติดต่อกันมาได้เลย
ได้ได้เลยค่ะ
เต็มที่นะครับ
ก็ดีใจค่ะพ่อเขาก็จะมาเล่าให้ฟังตลอด
คราวที่แล้วไม่ได้เจอกันใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
คราวที่แล้วเจอพ่อกับแม่นั่งทานข้าวกันอยู่โอ้พ่อวิ่งมาดักที่หน้าบ้าน
ใช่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 ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
โอเคเป็นฝ่ายค้านเราก็ทำเต็มที่ถ้าเป็นรัฐบาลนี่รับรองผลงานมากกว่านี้หลายเท่ากว่าจะเจรจาเรื่องนี้ได้ใช้เวลานานมากถ้าเราเป็นรัฐบาลเจรจาคำเดียวจบเลย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเล่าให้พ่อฟังกลับมา
นะ
พ่อพอดีเรื่องของโครงการบ้านที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ช่วยที่บ้านไว้ได้เยอะค่ะแล้วก็พอดีพ่อเขาก็ แบบชื่นชมชื่นชอบพอสองไม้มาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าฝาก มาเป็นกำลังใจให้ค่ะใช่ใช่ค่ะ
คว้าหมอนมาให้ ขอบคุณมากเลย
จะได้แบบว่าสู้กำลังใจต่อไปขอให้ได้เป็น
คืนนี้นอนฝันดีเลย
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากๆนะครับครอบครัวนี้น่ารักทุกคนเลยทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกทั้งสามคน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ป่ะ <laughs>
ไป
ฉันมีแค่เธอในใจเท่านั้น ไม่เคยทอดไม่เคยท้อใจ